สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand ตอนนี้อยู่ที่เสียมเรียบนะฮะ อันนี้ศาลยายเทพเนาะ ศาลยายเทพก็เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มีมาช้านานของที่นี่เลยนะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะ อันนี้กรุ๊ปต่างประเทศนะฮะ ได้มาที่เสียมเรียบเลย วันนี้เราดีใจมากเลยที่ได้มาของวันนี้นะฮะ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะ วันนี้มาเลยที่ศาลที่เสียมเรียบนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการให้เราช่วยเหลือจริงๆนะฮะหนึ่งเราลงพื้นที่จริงๆของเขมรนะฮะนำเสนออาจารย์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในเขมร นะครับ อันนี้ต้นไม้ก็จะมีค้างคาวอยู่นะครับ นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอนะครับ เราดันด้นกันมาจากเมืองไทยเพื่อมาเจาะหาเรื่องความเชื่อของทางเขมรเลยนะครับ เนี่ยก็มาขอบนบอนศาลกล่าวกับอาองค์เจองค์จอมนะฮะวันนี้เรามาที่องค์เจองค์จอมเลยนะครับท่านผู้ชม A Black Magic Thailand ก็มีความยินดีมากนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ นี่รอบๆนะฮะโอ้บรรยากาศ fantastic มากเลย นะฮะมีปล่อยนกปล่อยเต่ากัน นะครับก็เป็นศาลหลักเมืองนะฮะ นี่นะฮะให้เราดูเลย นะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะองค์เจองค์จอมก็จะอยู่ด้านในตอนนี้เรโนเวทอยู่นะครับเขาให้ไหว้ด้านนอกนะครับตอนนี้ห้ามเข้า ห้ามเข้าด้านในนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับองค์เจองค์จอม อันนี้คือ จะอยู่ด้านในนะฮะตอนนี้เขาเรโนเวทนิดนึง นะฮะก็จะมีคนมาไหว้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูรอบๆเลย นะครับขอพรได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะฮะ จะ มีความสุขความเจริญนะครับท่านผู้ชม นี่บริเวณรอบๆนะครับ โอ้ต้นไม้สูงใหญ่นะฮะทำไมที่เขมรต้นไม้สูงใหญ่เพราะสมัยก่อนไม่มีการตัดต้นไม้นะฮะเพราะเป็นความเชื่อของทางเขมร ลุกขเทวดานะฮะจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะฮะก็เลยไม่ได้มีการตัดต้นไม้นะฮะองค์เจองค์จอมขอให้ธุรกิจผมเจริญรุ่งเรืองนะครับการงานหน้าที่เจริญรุ่งเรืองเมียนโลเฉินเฉินเมียนพระเมียนมวยเจริญครับผมอันนี้ขอพรเลยนะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีนะฮะอันนี้ขอพรจากองค์เจองค์จอมนะครับอันนี้บริเวณด้านหน้าองค์เจองค์จอม ก็จะมีปล่อยนกปล่อยปลานะฮะสำหรับผู้โชคไม่ดีหรือดวงไม่ดีนะฮะก็จะช่วยกันนะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะครับ นะฮะอันนี้รอบๆก็คือพระราชวังนะฮะ สถานที่ก็กษัตริย์ทำพิธีกัน นะฮะ องค์เจจอมก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะฮะหรือเทพคู่บ้านคู่เมืองนะฮะเหมือนศาลหลักเมืองนะครับของที่นี่เลยนะครับ อันนี้เราดูรอบๆเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาเจาะลึกเมืองเสียมเรียบนะฮะกับรายการ A Black Magic Thailand ที่ ประเทศกัมพูชาวันนี้เราอยู่ที่เมืองเสียมเรียบนะฮะคนเสียมเรียบก็จะมาขอพรนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามพลาดหรือคนต้องมาที่เสียมเรียบก็ต้องไหว้องค์เจองค์จอมก่อนนะฮะแล้วไปอังกอร์วัดนะครับขอบคุณครับ